บ้านกัลยาณมิตร บ้านที่เปิดโอกาสให้ตนเอง ครอบครัวและเพื่อนบ้าน ได้ทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ เจริญภาวนา สนทนาธรรม ปรึกษาหารือ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่กันและกัน เป็นบ้านที่สมกับความหมายของคำว่าบ้านจริงๆ จนถึงบัดนี้ สมาชิกในแต่ละบ้านได้สัมผัสผลแห่งความสุขสงบ ความสำเร็จไปแล้วนับไม่ถ้วน นับแต่เด็กตัวน้อยๆของบ้านแก้วกลางสลัม
พฤติกรรมของเด็กนี่เชื่อฟังผู้ใหญ่ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากดีขึ้นที่ว่าได้ว่า เป็นจิตนิสัย พอเย็นปุ๊บเนี่ยจะนึกถึงพี่บุตร นั่งสมาธินะลูกชายผมชื่อเบนจามินพูลสวัสดิ์เนี่ยพ่อผมไปนั่งไปสวดมนต์นะครับ ผมยินดีให้มาทันทีเลย
บ้านของเซียนเปลี่ยนใจที่กลับใจวัยรุ่นผู้หมกมุ่นยาเสพติด กลับมามีชีวิตใหม่ที่สดใสน่าปรารถนา
เปิดบ้านกัลยาณมิตรนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจะทำให้ คนที่ เราไปบอกกับเขาเนี่ยครับ หรือคนในครอบครัวเราเนี่ยนะครับ ให้มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ สังคมของเราน่าอยู่ขึ้นครับ สันติสุขของโลกก็จะเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าการนั่งสมาธิการเปิดบ้านกัลยาณมิตรเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ
บ้านของมหาทุคตะที่ดูเหมือนอนาถาแห่งเมืองเพชรบูรณ์ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาหาใดเปรียบ
ใจเราสู้นะเปิดได้หมดบ้านอ่ะไม่จำเป็นว่าบ้านเล็กบ้านน้อยดูอย่างบ้านเรานี่นะจะพังอยู่แล้วยังกล้าเปิดเลย ไม่ต้องกลัว เปิดรับรองดีแน่
ไม่เว้นแม้แต่ชาวเขาเหล่าไทยพุทธที่อยู่ไกลสุดแดนไทย